สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ dani dani sopa นะคะ วันนี้เราจะทำสบู่สครับกาแฟกันนะคะ เป็นสบู่กลีเซอรีน ส่วนผสมก็จะมีกลีเซอรีนใส นะคะ ผงกาแฟ น้ำหอม น้ำหอม และสี นะคะ วิธีการทำก็คือตอนนี้เราตุ๋นกลีเซอรีนออกมาแล้ว นะคะ ตุ๋นกลีเซอรีนมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะใส่ผงกาแฟเข้าไปหนึ่งช้อน คน ผงกาแฟนี้เราใช้ของสตาร์บัคนะคะ เพราะว่าผงกาแฟจากสตาร์บัคนี้เอ่อเกล็ดจะละเอียด เวลาใช้จะไม่บาดผิว เรียบร้อยสบู่สครับกาแฟนะคะ เดี๋ยวรอแข็งตัวสักประมาณสิบนาที เดี๋ยวเราก็จะรู้ว่าออกมายังไง นะคะ นี่อันนี้แข็งตัวเรียบร้อยแล้ว สวยงาม แถมหอม นะคะ มีเม็ดสครับอยู่ข้างในนะคะ ค่ะ เจอกันครั้งหน้ากับสบู่ ต่อไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ dani dani sopa นะคะ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจการทำสบู่วิธีการทำสบู่นะคะ ดานิขอแจ้งข่าวว่า ดานิกำลังทำคอร์สสบู่ออนไลน์สำหรับคนที่ไม่เป็นเลยแต่อยากทำสบู่ใช้เอง นะคะ คนที่ไม่มีพื้นฐานอะไรเลย คนที่ไม่รู้ว่าจะหาอุปกรณ์ตรงไหนทำสบู่อย่างไร ดานิ ช่วยแก้ปัญหาตรงนู้นให้คุณแล้วกำลังทำคอร์สออนไลน์ให้นะคะ โปรดติดตามเดี๋ยวจะแจ้งคอร์สอีกทีหนึ่งว่าเนื้อหาเป็นยังไง ลักษณะการเรียนเป็นยังไงนะคะ อย่าลืมติดตาม dani dani sopa นะคะ สวัสดีค่ะ